ก็อายุ หกสิบเอ็ด ยังออกรถได้ confirm ไหมคะพี่
โหดเลยหกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดแล้วครับ ก็ยังมีสติปัญญาทำได้ครับ
นี่เรายังมีกำลังมีแรงเนาะพี่เนาะ สู้กันต่อ
ค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะ พบกับมัดนะคะ ตอนนี้มัดอยู่ที่พุทธมณฑลสายห้าเนาะพี่นะ
ค่ะ
ตอนนี้มัดอยู่กับพี่ประชวนแล้วก็พี่มณีนะคะ สวัสดีค่ะพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ประชวนอายุเท่าไหร่คะ
หกสิบเอ็ดแล้วครับ
หกสิบเอ็ดแล้วนะปีนี้ ยังดูหนุ่มอยู่เลย
<laughs>
เหมือนห้าสิบต้นๆนะ ของพี่ทำอาชีพอะไรจ๊ะพี่
ก่อสร้างครับ
ทำอะไรนะ
ก่อสร้าง
ก่อสร้างอ่าของพี่ก็คือเซ็นร่วมกันสามีภรรยานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเอ่อพี่ประชวนเคยไปทำเรื่องที่อื่นไว้
ไป
เป็นยังไงบ้างพี่เล่าเลยผ่านไหม
ไม่ผ่านค่ะ
ทำเรื่องไม่ผ่านอืม
ค่ะ
แล้วก็มาเจอมัด
มาเจอมา
อ่า
<laughs> เจอ
<laughs> แล้ววันนี้ได้รับรถแล้ว
ค่ะได้รับรถแล้ว
ออกรถกับหนูเป็นยังไงบ้างคะพี่ออกง่ายไหม
ออกง่ายค่ะ
ออกง่าย
ค่ะ
พี่เจอหนูได้ยังไงเอ่ย
อ่าน้อยแนะนำอะค่ะ
พี่น้อยแนะนำอ่า พี่น้อยก็เป็นแฟนเพจของมัดเองนะคะ ก็ออกรถกับมัดไปแล้วคันหนึ่งเนาะ แล้วก็แนะนำอันนี้พี่เป็นพี่น้องกับพี่น้อยเนาะ ก็แนะนำพี่นะคะ
จ้า
มาออกรถกับมัดนะคะ ก็วันนี้ก็ได้รถ
ค่ะ
สมใจแล้วนะ ยินดีด้วยนะคะพี่อ่า
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวหนูขออนุญาตพาแฟนเพจชมรถนิดนึงว่าวันนี้พี่ใช้เป็นรุ่นอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า ของพี่ประชวนนะคะ อายุ หกสิบเอ็ด ปีนะ ก็ยังออกรถได้นะคะ อกหักแล้วก็ผิดหวังจากเพจอื่นมานะคะ ลูกค้า คันนี้นี่เลย เป็น cab สามจุดศูนย์ S นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นเครื่อง สามพัน นะคะ ตัว S นะคะ ตัวนี้เลย คันนี้ลูกค้าจบนะคะ ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ ก็คือออกได้นะ ออกได้นะคะ ลูกค้าทำอาชีพก่อสร้างนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ลูกค้าเน้นใช้งานนะคะ แบบเดิมๆเลย คือไม่ได้เปลี่ยนแม็กไม่ได้เปลี่ยนอะไรเนาะ เน้นใช้งานจริงๆนะคะ ตอนนี้ภายในค่ะ ตอนนี้เราอยู่ข้างถนนนะก็เสียวๆรถนิดนึง <laughs> อ่ะ ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นภายในของรุ่น S นะคะ ใครอยากได้แคปไว้ใช้งานนะคะ เรามีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า และเครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะ แคปก็เปิดได้นะคะ แบบนี้อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ของพี่เขานะคะ จบที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะลูกค้า เซ็นกันสองคนสามีภรรยานะคะ อาชีพก่อสร้างนะ หลังจากที่อกหักจากที่อื่นมาเนาะ มันก็ช่วยดามใจให้อีกแล้วนะคะ นี่เลย ด้านท้ายก็จะประมาณนี้นะคะ มัดบริการเซ็นสัญญาไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เดินทางมาส่งรถให้กับลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะ ตอนนี้มัดอยู่ที่พุทธมณฑลนะ เมื่อเช้าออกจากโชว์รูมประมาณแปดโมงครึ่งนะคะ ก็มาถึงนี่ประมาณเก้าโมงนิดๆเท่านั้นเองเนาะ ประมาณนี้อ่าใครสนใจก็ ปรึกษามาได้นะคะ ยินดีบริการแล้วก็อายุ หกสิบเอ็ด ยังออกรถได้ confirm ไหมคะพี่
โหดเลยหกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดแล้วครับ ก็ยังมีสติปัญญาทำได้ครับ
นี่เรายังมีกำลังมีแรงเนาะพี่เนาะ สู้กันต่อ
จ้ะ
โอเค ขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เองเฮงรวยๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวมาจบไว้เท่านี้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวขอ อนุญาตอธิบายวิธีการใช้งานตัวรถให้กับลูกค้าก่อนนะคะ